สวัสดีครับ ผมอุ้มโตต้าโคราช1988สำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมกับอีก 1 คันนะครับที่เตรียมส่งมอบนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว Legender ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ตัวMY 2022 นะครับ ก็ก่อนปรับปรุงอัปเกรดนั่นเองนะครับ ก็รุ่นเดิมนะครับ มันก็จะสิ่งที่แตกต่างกับตัวใหม่ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์ลมยางนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอที่อัปเดตใหม่เป็นรองรับ wireless นะครับ แต่ส่วนที่ต่างกันก็ราคาเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 50,000เอ้ย15,000ทุกทีครับ ประมาณ 15,000เนาะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับ เขาก็จะมาในส่วนของไฟก้างปลาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเป็นหน้า GR ก็คือจะเป็นเขี้ยวตัวนี้นะครับ แล้วก็ช่องลมตรงนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็ เปลี่ยนอัปเกรดเป็น GR ให้ฟรีนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็เก็บงานในส่วนของซุ้มล้อนะครับ ผมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เดิมเขาจะเป็นหลังคาดำทำสีมาอยู่แล้วเนาะก็ไม่ต้องทำหลังคานะครับ ก็เปลี่ยนในส่วนของล้อแม็กนะครับ ขอบ 18 TE SUV นะครับ เป็นแม็ก NK ยางโตโยนะครับ แล้วก็จัดทรงด้วยการใส่โช้ค Profender นะครับผมข้างหน้าปรับ 16 ระดับนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น piggyback เป็น ปรับได้ 8 ระดับนะครับ ข้างหลังก็จัดทรงเหมือนกันนะครับ ใส่ในส่วนของสปริงโหลดนะครับ progressive ของ Profender เช่นเดียวกันนะครับผม นี่นะครับ ด้านท้ายนะครับของ Legender นะครับผมก็เก็บงานให้นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชายล่างนี้นะครับ เป็นเหมือนรุ่น GR Sport นะครับ เป็นเครื่องหมายก็จะเป็น Sigma 4 นะครับ เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อของFortuner นะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คิ้วรอบรถก็จะเป็นโครเมียมมาอยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับ ส่วนภายในนะครับตัว Legender นะครับ กับตัว G ที่แตกต่างกันนะครับ เขาก็จะเป็นเบาะดำสลับแดงนะครับ นี่นะครับ เป็นเบาะดำสลับแดงมีรูนะครับ ระบายอากาศ นี่ ครับก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ตัว Legender นะครับ เพิ่มตรงเนี้ยครับไฟ Ambient Light นะครับ เวลากลางคืนนะครับ มันก็จะส่องสว่าง ไม่มากนะครับ เป็นแบบพอสลัวสลัวนะครับ นะครับ ภายในก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ 1,693,000 บาทนะครับ สีขาวมุกนะครับ แต่งอัปเกรดเป็น GR Sport ให้ฟรีนะครับ ชุดแต่งก็ราคานี้ เป็นแสนนะครับผมแต่งให้ฟรีเลยนะครับผม วันนี้ก็ ฝากไว้หน่อยนะครับผม ถ้าสนใจก็อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามครับ สวัสดีครับ